It's a time, lady. It's a time. It's time to come in my Calidia. Ladies, Bb Summer. Bb Summer เป็นตัวละครที่โหดสัตว์นะครับ เป็นตัว support ตัวธาตุที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร มีมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผม มีความ มันสามารถล็อกการ์ดได้ มันสามารถเพิ่มคีได้ มันสามารถ คือล็อกการ์ดอะมันมีตัวไหนทำได้วะไอสัตว์ ล็อกการ์ดสาม turn คือสามารถทำให้ตัว damage ของคุณการ์ดเด้งขึ้นมาสาม turn สามใบในสาม turn มันจะโหดสัตว์มากนะครับ แล้วถ้ามีพ่อนมซัมเมอร์อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย combo กันมันจะยิ่งโหดสัตว์ครับ อย่างที่ผมเคยเห็นใน YouTube นะครับผม แล้วก็แล้วก็มีเมอร์ลินในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอีก เพราะฉะนั้น Bb Summer จะ ladies come to me in uh in the less budget มาให้น้อยที่สุดครับ มาให้ผมใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด นี่คือตั๋วจากอ่าอีเวนต์ครบรอบนะครับ อย่าทำให้มันสูญเปล่า ยี่สิบ ใบ มาให้ได้ใน ยี่สิบ ใบ ปกติผมเปิด สอง ใบก็ออกครับ เป็นพวกตัวละครที่เปิดด้วยตั๋ว โหลดนาน โหลดนาน โหลดเฮียอะไรวะ Come to me ladies loading นั่นแหละดี นั่นแหละดี โหลดเข้าไป โหลดเข้าไป โหลดทั้งวันก็ยังได้นะ โหลดทั้งวันก็ยังได้นะ โหลดเข้าไป โหลดเข้าไป ไอ้เฮียเน็ตกูเป็นอะไร ลุง ลุง ค้างอย่างนี้มันต้องลุง ลุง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  ไอ้เฮียลุง ลุงสิ ไม่ยอมลุง ทำไมไม่ลุง เป็นไรวะไอ้สัตว์เกมบั๊กเหรอ เอา โอ้ โหลดไอ้เฮียเนี่ยนะ ไอ้วัวโง่ๆเนี่ย โหลดทำควยอะไร อะไรของมันวะ โหลดอีกแล้ว เจริญพรญาติโยม สวยสีสองใบใบงดงาม ยอดเยี่ยม บราโว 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 โหลดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเน็ตกูเน่าไอ้สัส โหลดไปเถอะไม่ต้องหวังหรอก เออไอ้เหี้ย ค้างไปดิ ค้างไปค้างไป ค้างไป ค้างยาวๆค้างยาวๆไปดิ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ อืม สวยนั่นแหละพี่ชอบไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย Necromancer ไอ้เหี้ยใช้เวลาโหลดทั้งวัน เฮ้ย fucking internet why the fuck กูอย่างกูจะหวังพึ่งอะไรกับการดาวน์โหลดได้ไหม ซี อี สี่ใบไอ้เหี้ยพ่อมึง อย่างชอบเลยอย่างชอบ ชอบมากๆ สิบเอ็ด จี นะไอ้เหี้ย ซี อี สี่ใบ ซี อี สี่ใบไปดิ ซี อี ห้าใบ
Wow.
เซเบอร์เมล Well yeah นั่นก็ ดูน่าสนใจนะ จริงๆเมลก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกครับตรงเนี้ยแต่ว่าผมเห็นในรอบเบลหกแล้วก็ชักจะเริ่มอวยนางขึ้นมาทุกทีนะ ก็ยังดีที่ได้นะครับผม เฮ้ย เราต้องแต่งหล่อต้อนรับ ladies
ついに来たわね。来てしまったわ。
It's a time ในที่สุดฉันก็มานี่แล้วนะเมลว่ายน้ำ
お待ちかねの水着姿で女王メイブ、
เป็นไงทุกคนรอฉันอยู่สินะ
ここに限界よ。
เย้
私くらいお肌に価値のある英霊なんて
อ่าวิญญาณวิรชนอย่างฉันเนี่ยได้มี skin แบบนี้
そうはいないわ。ねえ、
ไม่ง่ายเท่าไหร่นะที่จะหาดูได้
あなたもそう思わない？
ถ้าอย่างนั้น ฉันดูให้เต็มตาเถอะ Yeah lady you beautiful you beautiful lady but I need beautiful tan ladies I need a tan girl you know I need a fucking tan girl Come to me Come on my son my love brother rubber star her soul and never so มูนคาลันลันลันเซอร์เฮ้ย ไม่เอา แลนเซอร์ใคร อีดอกนี้ขยันหลุดเลทนะ จริงๆนะ ผมเจอทุกไอดีไอ้เหี้ย ก็เป็นควย หลุดบ่อย หลุดได้ หลุดดี หลุดเก่ง หลุดเจ๋ง หลุดเหี้ยเหี้ย เก่งเจ๋งเลยสัตว์ ย่อย ย่อย ไม่ไหว ไม่ไหว ตัวนี้ย่อย Fuck off and I want to and I want to tell and I want to have a conversation with you ให้พี่ชื่นใจหน่อยน้องเอ้ย ครึ่งทางกับตั๋ว ครบรอบสี่ปี เราไม่ได้อะไรเลย นอกจากชุดว่ายน้ำ ผมสาตื่น ลำบากระกำลำบาก ลุกขึ้นจากที่นอนนั้นเนี่ย รู้ไหมมันเหนื่อยแค่ไหน Fuck เฮ้ย ผมไม่อยากเสียเซนควอดเยอะนะ ในวันนี้ เดี๋ยวต้องมีพ่อนม มีเมอร์ลิน มี เอ่อ มุซาชิว่ายน้ำ มีสกาดี้อีกเยอะแยะ ที่รอผมอยู่ อย่าให้ผมต้องเสียทรัพยากรไปกับเธอมาก เธออย่าสำคัญตัวเองผิด บีบี เธอไม่ได้เด่นดีอะไรเลย อย่าสำคัญตัวเองผิดได้ไหม ต้องแต่งหล่อครับ รับ ladies เราต้องแต่งหล่อ อ๋อ หล่อหรือยังครับโอ้โอ้ลุง ทอง หมุนแคนเซอร์หมุนแคนเซอร์หมุนแคนเซอร์ ไม่แพ้กันเลย
サーバントセイバー
ไม่แพ้กันเลยกับ
召喚されて超参上
อีเบสเมื่อกี้นะครับ หลุดเลทบ่อย
みたいな。
ย่อย ไอ้เหี้ย มาพ่อมึงอะเก่งก็ไม่เก่ง โอ้ ใช้งานก็ไม่ได้เรื่อง ดีไซน์มาทำไมก็ไม่รู้ ดี วี ไทโมน ตัวละครแบบนี้ ลกเลอะเทอะไปหมด ผมว่าผมไม่ได้หรอไอ้เหี้ย มันทรงหลุดเลทบ่อยมากอะไอ้โคย โอ้ ตั๋วก็จะหมดแล้วเนี่ย สี่ดาวสามตัว ยอดเยี่ยมมาก บิดเลท ผมก็หมดคำซีว่าวแล้ว ตั๋วหมดแล้วนะ โควต้าจากอีเวนต์ครบรอบสี่ปี ฉันทุ่มให้เธอหมดแล้ว แต่ทำไมเธอยังไม่มา Fucking Rider อืม เฮ้ย ต้องร้องเพลงอัญเชิญเธอครับ ฮ่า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 เฮฮ่า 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 ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า ด้วยเสียงเรียกจากจอก เอ่อกายของเจ้าจะเป็นอย่างดาบของข้า และ และอะไรนะ และอะไรก็อย่าง และข้าจะเป็นดั่งดาบของเจ้า และข้าจะแทงเจ้า ด้วยเสียงเรียกจากจอก เจ้าจงตอบรับ และปรากฏกายซะ บีบลีสลลัมเมอร์ โอ้ย บีบีจ๋า Lady come on เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้ฮาน มึงมาห้ารอบแล้วนะ เป็นโคยอะไรเนี่ย โหลด ซี อี โหลดเฮโรอีน X แต่ไม่โหลด บี บี ด้วยเสียงเรียกจากจอก เจ้าจงตอบรับลุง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  Ladies Ladies แต่งรอครับแต่งรอ รับเจ้าสาวของเราหน่อย อ๋อ อ๋อ ฉันผิดเองที่มันดูดีมากไป ฉันผิดเอง ที่มันรอเกินห้ามใจ ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้ แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ ฉันผิดเอง ที่มัน ดูดีมากมาย Ladies
私を呼びつけるなんて
เย้ อะ
身の程知らずの人間もいたものですね。
มีมนุษย์เรียกฉันออกมาอย่างนั้นเหรอ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ
もしかして
หรือว่า
自分から豚さんライフ志望の困ったちゃんなんですか？
อะอะไรสักอย่าง ผมไม่แปลแล้วกัน เดี๋ยวเป็นเสนียดกับบี
なんて
บี นะครับ
ご褒美めいたトークはこの辺で。
ล้อเล่นนะ อ่า enough
ムー ンキャンサー ビービー、
sweet talk for me อ่ะนะ
あなたの願いを聞き届けてやってまいりました。
ฉันเลิกเล่นแล้ว บีบีมูนแคนเซอร์มาตามคำขอแล้วจ้า
観念して私のおもちゃになってくださいね。せんぱい。
<coughs> อ่าอะไรวะ ปล่อยปล่อยให้ทุกอย่างอยู่ในมือฉันเถอะนะแซมไป เย้เซมไป Yeah you my lover my girl yeah ต่อไปนะครับเป็นพ่อนมแล้วก็เมอร์ลินและทีมของผมมันก็จะครบทีม ทีม อ่า ตั้งชื่อว่าอะไรดี Avenger นะครับผม และทีมของผมมันก็จะเป็น Avenger Assemble ในที่สุด ทุกคนพวกเราต้องมาทำเพื่อ God อาชุนนะ ทุกคนจะต้องมาหาฉัน อ่ายี่สิบสามตั๋วกับเพชรอีกสิบกว่าเม็ดถือว่าดูดี ถือว่าไม่ได้เปลือง Unlimited Budget เท่าไหร่นะครับผม แต่ไม่ได้ฮีโรอีน X อ่ะ ผมก็อยากได้นะ น้องน่ารักดีอะ เฮีย อยากได้ว่ะ เป็นเซเบอร์ด้วย ว่าคราวหน้าว่าคราวหน้า